สวัสดีครับ ผมบิวจากช่อง Bewzbewz Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้ก็เป็นคลิปไกด์ของอาชีพ sage นะครับ ก็เป็น sage สาย PVP เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องอัพ skill อะไรประมาณไหน แล้วก็เล่นประมาณไหนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านประจำของผม Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ พี ซี มากมายหลากหลายเกม มีทั้งแบบเติมง่ายเติมเร็วไม่ต้องออกเกมโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี และการเติมแบบล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google Email เติมได้หมดทุกรูปแบบ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ แอด ไลน์ ไอ ดี หรือทักแฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella กันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถสนับสนุนผมเพิ่มเติมผ่านระบบ Super Thanks ได้แล้วนะครับ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้ล่างคลิปนี้แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่อยากจะสนับสนุนได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปช่วยหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้คนเห็นคลิปของช่องผมมากยิ่งขึ้น หมดช่วงเวลาขายของแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
เอาล่ะครับ ก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนะครับ หลักๆแล้วคลิปนี้จะมาไกด์แนวทางการอัพ skill แล้วก็แนวทางการเล่นใน PVP นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill กันบ้างดีกว่านะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่คลาส Mage คลาส sage แล้วก็ Professor เลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องอัพเลยก็คือพวก Fire Bow Cold Bow Lightning Bow นะครับสามธาตุนี้จะเป็น สามธาตุหลักที่เราใช้ในการเล่นโหมด PVP นะครับ แล้วก็ Increase เอส พี Recovery นะครับ เนื่องจากว่าอาชีพ sage เนี่ยหลายๆ คนเล่นมาสักประมาณวัน สอง วันละมีปัญหาเรื่อง mana เยอะมากนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้อัพ skill นี้นะครับ ก็หลักๆ ย้อนอีกทีหนึ่งนะ Fire Bow เต็ม สิบ Cold Bow เต็ม สิบ Lightning Bow เต็ม สิบ แล้วก็ Increase เอส พี Recovery เต็ม สิบ นั่นเองนะครับสำหรับคลาสอาชีพ Magician เนาะต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของ skill อาชีพ sage กันบ้างดีกว่านะครับ ที่เราต้องอัพเนาะอย่างแรกเลย Evolution Book นะครับ เพิ่มความแรงของ เอ็ม เอ ที เค ให้กับตัวละครเราต้องอัพนะครับ ต่อมานะครับ Dragonology นะครับ แนะนำให้อัพเต็ม ห้า นะ แล้วก็ถัดมา Triple Bolt skill ที่สำคัญมากๆสำหรับอาชีพ sage นะครับ คือ skill เนี่ยมันจะทำให้ Bolt ของเราอะครับ มีความแรงออกมาเพิ่มเติม แรงมากขึ้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ครั้งแรกนั่นเองนะครับสำคัญนะ เออ ก็คือพูดง่ายๆ มันจะมี Bolt ชุด สอง ออกมานั่นแหละ ต่อมานะครับ skill อีก skill หนึ่งที่ต้องอัพเลยก็คือ skill Free Cast นะครับ skill นี้จะทำให้ sage สามารถเคลื่อนที่ได้ระหว่างไล่ skill นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใช้งานให้ดู ก็คือเมื่อเราวาง skill ไปแล้วเนี่ย เราสามารถเดินถอยหลังเดินขึ้นหน้าหรือเดินซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ เป็นอีก skill หนึ่งที่ผมมองว่าดีนะ เออ เพราะปกติถ้าเราเล่น wizard เราจะขาตายใช่แต่ถ้าเราเล่น sage เนี่ย เราสามารถขยับไปไปมาๆซ้ายขวาซ้ายขวาระหว่างไล่ได้ มันก็ช่วยทำให้เราแบบว่าหลบ skill ของฝั่งตรงข้าม หรือแบบหลบ skill ในการลงโหมด PVE ปกติอะไรพวกนี้ก็ได้ ถือว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับอีก skill หนึ่งเลยก็คือ skill Spider Web นะครับ skill Spider Web เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันคือการตรึงล็อกขาศัตรูนั่นเองนะครับ แต่ skill นี้ความสามารถของมันคือบอกว่ามันจะโดนธาตุไฟแรงขึ้น คือเท่าที่ผมลองใช้จริง ๆ แล้วอะ มันโดนธาตุไฟแรงขึ้นแค่นิดเดียวนะ มันไม่ได้แรงขึ้นเป็นสองเท่านะครับ แล้วก็สถานะของ Spider Web เนี่ย มันจะติดศัตรูอยู่แค่ประมาณแค่วิเดียวเอง เผลอๆไม่ถึงวิด้วยเนาะ แล้วการใช้ Spider Web เนี่ย มันระยะค่อนข้างสั้นนะ คือจากที่ผมเคยลองเล่นน่ะ มันระยะสั้นมาก อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปใช้ให้ดูนะครับ ในเรื่องของระยะสกิลกันก่อนนะครับ อย่างแรกผมจะใช้สกิลโบให้ดูก่อนนะครับ ว่าสกิลโบไกลขนาดไหนเนาะ อ่ะ กดไปเดิน นี่สกิลโบคือระยะขนาดนี้นะครับ ซึ่งถามว่าระยะขนาดเนี้ยมันก็คืออยู่ในช่วง อ่ะ แปด เมตรใช่ เจ็ดแปด เมตร อะไรประมาณนี้นะครับ แต่คือถ้าสกิล Spider Web อะครับ มันจะอยู่แค่นี้เองเนาะ คือมันต้องเดินเข้าไปใกล้ประมาณหนึ่ง จากที่เห็นคือระยะผมมองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ สี่ถึงห้า เมตรเอง ถือว่าระยะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ แล้วก็ระยะขนาดเนี้ย ถ้าเราไป Spider Web ถึงศัตรูที่เป็นแบบพวกพาราหรืออะไรพวกเนี้ย มันก็มีความเสี่ยงที่เราแบบจะตายสูงมากอยู่นะ เออ ถ้าเขาสวนเข้ามาได้ แล้วก็เรื่องของ Spider Web เนี่ย ต้องบอกก่อน มันไม่ได้แรงขึ้น สอง เท่าขนาดนั้นนะครับ อย่างแรกเลยผมจะ test โดยที่หุ่นนะครับ อ่ะ ผมไฟโบไปครั้งแรก คืออย่างที่เห็นคือประมาณ หนึ่งจุดสาม เอ็ม ใช่ไหมอ่ะ แต่คือเดี๋ยวผมจะลอง Spider Web นะครับ แล้วก็วางไฟโบไปดู อ่ะ มันขึ้นมา หนึ่งจุดแปด เอ็ม ถามว่ามันก็ไม่ได้แรงขึ้น สอง เท่าขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็บอกก่อน และยิ่งตีคนเนี่ย มันยิ่งแบบแทบไม่ต่างเลย เออ คือมันแรงขึ้นแหละ แต่มันแรงขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้บอกก่อนเนาะ แล้วก็ถัดมาเลยสกิล Spider Web มันล็อกขาศัตรูแค่ หนึ่ง วิเท่านั้นนะ เออ กับ monster ทั่วไปคุณอาจจะเห็นว่า เฮ้ย มันล็อกขา ห้า วิใช่ไหม แต่สำหรับผู้เล่นเนี่ย เขาจะล็อกขากันแค่ หนึ่ง วิเท่านั้นเองนะ เท่ากับว่าเราต้องอาจจะต้อง spam skill แบบตลอดตลอดเลยเนาะ แต่ตัว Spider Web มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเรื่องความเร็วในการแบบใช้สกิลต่อเนื่องอ่ะ มันก็ขึ้นตาม global cooldown ของเราอ่ะเนาะ เออ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครที่คิดว่า เฮ้ย มันตึงขาศัตรูอยู่ตั้ง ห้า วิเนี่ย มันต้องดีมากๆ แต่ความเป็นจริงแล้วมันตึงขาแค่ หนึ่ง วินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ สกิลหนึ่งที่เราต้องอัพเลยก็คือสกิล Drain Magic นั่นเองครับ สกิลนี้จะเพิ่ม Max เอส พี ของตัวเอง เพิ่มเติมสูงสุดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระหว่างที่เราต่อสู้เนี่ยครับ จะฟื้นฟู Max เอส พี ของเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า วินะครับ สกิลนี้ค่อนข้างดีนะ เพิ่ม Max เอส พี ตัวละครเรานะครับ แล้วหลายคนก็คงถามว่าพี่สกิล Magic Rod ไม่อัพหรอ ต้องบอกก่อนว่า Magic Rod จริงๆ เป็นสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะสำหรับการเล่นโหมด พี วี อี คือมันช่วยเราแบบไม่ให้เราตายแล้วเนี่ยหลายรอบเยอะมาก แต่ข้อเสียคือเมื่อเราโดน damage ทางเวทอะครับ มันจะไปหักค่า เอส พี เรา ทำให้ถ้าเราเล่นในโหมด พี วี พี เนี่ย ถ้าเราโดนสกิลเวทแม้แต่ครั้งเดียว ในเรื่องของ เอส พี เราอะมันหายไปหมดเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ต่อให้ตัวเราอะมันจะมีสกิลแลกเลือดแลก เอส พี ก็เหอะเนาะ แต่โดยส่วนตัวถ้าเราลงโหมด พี วี พี จริงๆ สกิล Magic Rod ไม่ต้องอัพนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ต่อมาสกิลที่เหลือนะครับ พื้นไฟ พื้นน้ำ พื้นลม ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วอะมันหาวิธีเล่นค่อนข้างยากนะ แต่โดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบพื้นลมมากที่สุด คือเมื่อวานที่ผมเล่นน่ะ มันมีโหมด ห้าห้า ใช่ไหม เออ แล้วคือไอ้พื้นที่ลมเนี่ย มันทำให้ฝั่งศัตรูตาบอด ถ้าฝั่งศัตรูเขามาเหยียบในพื้นที่เรานะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ โซนพื้นที่ได้อยู่ แต่พื้นน้ำก็โอเค พื้นน้ำคือ slow นะครับ ส่วนพื้นไฟก็ ติดเผาไหม้แต่โดยส่วนตัวผมให้พื้นลมดีที่สุดนะครับ ส่วนเราจะอัพอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ต่อมาครับ class Professor เนาะอย่างแรกที่เราต้องอัพเลยก็คือ Element Insight นะครับ สกิลนี้จะทำให้ damage ดินน้ำลมไฟของเราแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น stack นะครับ ทับซ้อนสูงสุดก็คือ สาม ครั้งก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะ แล้วถัดมาเลยสกิล Spirit Devastation นะครับ ตรงนี้จะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครเรา แล้วก็เมื่อเราทำ Magic Damage ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะลด M Def ลงสูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเป็นสกิลเจาะเกราะเวทแล้วกันเนาะ ถ้าคิดง่ายๆ แล้วถัดมาเลยก็คือสกิล Chance Remover นะครับ สกิลนี้จะทำให้ฝั่งตรงข้ามไล่เวทช้าลง อย่างเช่นถ้าเราใช้สกิล Chance Remover ใส่ให้กับตัวละครที่เป็น wizard หรือ priest เนี่ย เขาจะไล่สกิลช้าลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ สกิลที่โคตรป่วนที่สุด แล้วก็เป็นสกิล signature สำคัญของ sage สกิลหนึ่งเลยนะ ก็คือสกิล Dispel นั่นเองนะครับ สกิลนี้จะทำการลบ buff ของอาชีพออกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันส่งผลโดยตรงกับอาชีพ Paladin แหละเนาะ ซึ่ง Paladin มันจะกด buff แลกเลือด กด buff auto guard กด buff นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่คือพอเวลาโดนสกิล Dispel หรือปลดเอฟเฟกต์เวทมนต์ไปแล้วเนี่ย buff ทุกอย่างจะหายหมดเลยนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะป่วนมากสำหรับ Paladin นะครับ เนื่องจากว่า ห้าห้า เมื่อวานผมก็ไล่ปลดไล่ Dispel ชาวบ้านค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วหลักการการเล่นน่ะของตัวสกิล Dispel เขาจะจับล็อกขาด้วย Spider Web ก่อนแล้วก็ Dispel นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนลุมตีหรือเราสกิลช่วยลงอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เอาไว้ต่อกรกับ Paladin ใน patch นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อมานะครับสกิลที่สำคัญมากๆสำหรับอาชีพ Professor หรืออาชีพ Sage เนี่ย อีกสกิลหนึ่งเลยก็คือสกิล Earth Domain หรือที่เราเรียกกันว่า Land Protection Land Protector อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสกิลเนี่ยมันก็คือการที่เราไล่เวทอาณาเขตลงไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้สกิลที่เป็นพื้นที่ลงในพื้นที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูง่ายๆ อ่ะ เราไล่ Land Protector หรือ Earth Domain ไปก่อนเนาะ แล้วอย่างที่เห็นผมไม่สามารถใช้สกิลหมู่อะไรก็ตามลงพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการต่อกรกับอาชีพ wizard ที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็สู้กับ priest แม็กนัทอะไรพวกเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสกิลที่เจาะจงเป้าหมาย อย่างเช่นพวก Grim Tooth อะไรพวกเนี้ยถ้าเราอะเรายืนอยู่ในตัวสกิล Earth Domain หรือ Land Protector เนี่ย แล้วเราโดน Grim Tooth เรายังโดนอยู่นะ เออ หรือสกิลปาขวด Bio อะไรพวกนี้เราก็ยังโดนอยู่ แต่ damage บางอันก็อาจจะไม่เด้งนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ เป็นสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างป่วนมาก แต่ถามว่าสกิล Earth Domain มันก็มีวิธีสู้อยู่ ก็คือ wizard สามารถใช้สกิล Garbentine สกิลเจาะ land นั่นแหละครับ สามารถมาเจาะ Land Protection ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ให้เข้าใจไว้เนาะว่าเป็นสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างดี แต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกัน ตรงที่ว่าฝั่งเราก็ไม่สามารถลงสกิลได้ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่สามารถลงสกิลได้นะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับ เราจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะ Paranormal Wave หรือที่เราเรียกกันว่า Psychic Wave นั่นเองนะครับ สกิลนี้จะเป็นการสร้างคลื่นพลังจิตออกมาเนาะ แล้วก็ทำความเสียหายในระยะตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าสกิลนี้ค่อนข้างที่จะแรง burst damage ไว แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ว่า cooldown สกิลค่อนข้างนาน ถ้าเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์อาวุธ ที โอ ซี ที่เป็นเฉพาะทางของมันนะครับ คือต้องบอกว่าสกิลเนี่ย เราจะอัพหรือไม่อัพก็ได้เหตุผลตรงที่ว่าบางคนอาจจะเล่นสาย triple bolt แล้วก็ไปไล่โบลงหัวชาวบ้านอันเนี้ยมันก็เร็วกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามองถึงเรื่องการโซนพื้นที่เนี่ยสกิล Paranormal Wave หรือ Psychic Wave เนี่ยก็ถือว่าเป็นสกิลหนึ่งที่โอเคนะ อาจจะใส่การ์ดสถานะพวกไข่ดาว พวกแบบติดหลับติด curse ติดอะไรก็ตามแต่สามารถใช้สกิลนี้มาเล่นได้เหมือนกันนะครับเผื่อไว้เอาไว้โซนเนาะเอาล่ะครับในเรื่องของสกิลก็จบไปแล้วนะครับแต่เราจะมาดูในเรื่องของการตั้งค่าสกิลแล้วก็ตั้งค่า auto กันสักเล็กน้อยนะครับอย่างแรกผมแนะนำให้เอาโบธาตุหลักของเราโบธาตุหลักเนี่ยหมายความว่าเรามีเฟืองของโบนั้นๆอย่างเช่นเราใช้ไฟโบแล้วก็ควรมีเฟืองไฟโบโปรโตคอลอะไรอย่างนี้นะครับเอามาใส่ช่องหลักก่อนเนาะและอย่างที่สองถัดมาแนะนำให้เอา Spider Web มาใส่นะครับเพื่อเอาไว้ล็อกขาอย่างที่สาม Remover Buff หรือที่เราเรียกกันว่า Dispel นะครับเอามาใส่อย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วที่เหลือแล้วแต่เราแล้วเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับแต่หลักๆคือเราจะใช้ปุ่มหนึ่ง สอง สามในการเล่นเนาะอ่ะแล้ววิธีการเล่นหลักๆเลยคือถ้าเป็นไปได้แบบเฮ้ยเราเห็น Paladin เดินตัดหน้าเราวิ่งไล่ฆ่าเพื่อนเราอยู่อ่าเรากดสองล็อกขาไปก่อนเลยล็อกขาเสร็จเรากดสาม Dispel เสร็จใช่ไหมเรากดล็อกขาอีกรอบเราลงไฟโบอะไรเงี้ยเออมันก็ถือว่าทันอยู่แต่ถ้าเอาความเป็นจริงแล้วอ่ะมันหนึ่งวิมันก็ไม่ค่อยทันเราทำได้อย่างมากสุดก็คืออ่ะล็อกขาล็อกขาล็อกขาไปเรื่อยๆแล้วพอแบบเฮ้ยเขากด buff กด buff แลกเลือดมาเรียบร้อยกด Dispel ปลด buff อะไรประมาณเนี้ยคือเราจะเล่นอย่างนี้มากกว่าหรือแบบอ่ะเพื่อนเราเล่น snipe เพื่อนเราวิ่งไล่อยู่แล้วเราแบบเดินตัดหน้าเขาเฮ้ยเราจับตัวเขาได้เรากดล็อกขารัวๆแล้วก็ให้เพื่อนที่เขาเป็น snipe ครับซอยรัวๆอย่างนี้ก็ทำได้หรือเราจะแบบเฮ้ยจับล็อกขาให้เขาเสียจังหวะแล้วเราก็ไฟโบลงไฟโบลงรัวๆให้เขากระตุกอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับหลักๆวิธีการเล่นในเรื่องของการจับขาแล้วก็ Dispel แล้วก็สกิลลงก็จะประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องสกิลอื่นๆอะพวกสกิลแบบพื้นที่ไอ Wind Domain อะไรพวกเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเราเอามาใส่ใน shortcut ช่องไหนแล้วเราก็จะใช้ในช่วงไหนเนาะแต่จะบอกว่าไอสกิล Wind Domain เนี่ยผมใช้บ่อยมากเวลาที่แบบเฮ้ย Pala ของฝั่งปาร์ตี้เรากับ Pala ฝั่งเขาซัดนัวกันใช่ไหมเราไล่ตรงนี้ไปเลย Wind Domain ปุ้มทำให้เขาติดสถานะตาบอดค่อนข้างเยอะนะเออโอกาสตาบอดนี่จะบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเมื่อยืนอยู่บนพื้นที่นี้นะครับถือว่าโอเคนะเอาไว้ให้แบบ Pala เขาซัดกันอย่าลืมว่าถ้า Pala ตัวหนึ่งตาบอด Pala ตัวหนึ่งตามันไม่บอดอ่ะมันก็ซัดกันสนุกอยู่ใช่ป่ะเออเราฝั่งเราก็มีโอกาสชนะมากกว่าเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นของตัว Wind Domain ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน Land Protector หรือสกิล Earth Domain เนี่ยก็แนะนำว่าใช้ดีๆนะหลักๆแล้วคือจะเป็นการใช้แบบเพื่อขัดไม่ให้ wizard เขาไล่สกิลเวทลงในพื้นที่ตรงนั้นๆมากกว่าเนาะอันนี้ก็แล้วแต่หาวิธีใช้กันเองนะครับอย่างที่บอกมันเป็นสกิลดาบสองคมเนาะฝั่งเราก็ไม่สามารถลงสกิลหมู่ได้ฝั่งนู้นก็ไม่สามารถลงสกิลหมู่ได้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลสาย พี วี พี แล้วก็วิธีเล่นเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปออกมาเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย